Resident Evil 3 ตอน เนมิซิส บทที่ 22 นิโคไลจับเขาได้โดยละม่อม คาร์ลอสปล่อยปืนทิ้ง ยกมือขึ้น เขาต้องหาทางถ่วงเวลา คุยกับเขาเบี่ยงเบนความสนใจ นายต้องรอดกลับไปหาจิวไม่ว่าจะได้วัคซีนไปหรือไม่ก็ตาม โฮล่าไอเวน คาร์ลอสทักอย่างร่าเริง กำลังสงสัยอยู่เลยว่าจะเจอคนอีกไหมฮอสำหรับหนีออกนอกเมืองถูกยิงร่วงเละเทะสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งมันทำเชื่อไหม แล้วเป็นไงมาไงฆ่าตัวอะไรที่น่าสนใจไปแล้วบ้างไหม คาร์ลอสได้ยินเสียงครางอย่างเจ็บปวดดังมาจากหลังชั้นวางของแต่นิโคไลไม่เบนสายตาไป คาร์ลอสรู้ตัวว่ามาถูกทางแล้ว นิโคไลกำลังปลื้ม รำคาญและสนใจ ฉันกำลังจะฆ่าแก ดังนั้นก็ไม่มีตัวอะไรน่าสนใจหรอก ไหนบอกมาสิมิคาอิลตายไปหรือยัง แล้วนางผู้หญิงคนนั้นล่ะ มิสวาเลนไทน์ใช่ไหม คาร์ลอสถลึงตาใส่เขา ตายทั้งคู่สิวะ มิคาอิลตายบนรถราง ส่วนจิวติดเชื้อผมต้องเป็นคนฆ่าเธอกับมือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เขาอาจจะไม่รอดออกไป แต่จะไม่ยอมให้นิโคไลไปตามล่าจิวเขารีบเปลี่ยนเรื่องทันที คุณคือคนที่ยิงมิคาอิลใช่ไหม ใช่ ดวงตานิโคไลเปล่งประกายอย่างสดชื่น เขาสอดมือเข้าไปหยิบกล่องโลหะแบนๆซึ่งดูคล้ายกล่องซิก้าออกมา แถมยังโชคดีซะด้วย นี่ไงยาแก้โรคที่ฆ่าเพื่อนของแก ถ้าแกมาเร็วกว่านี้สักนิดล่ะก็ ถ้าจะนับกันจริงๆแสดงว่าฉันเก็บแต้มเพื่อนแกได้ทั้งสองคนเลยนี่นะจริงไหม ตัวอย่าง สิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตจิวได้ และตอนนี้คาร์ลอตก็กำลังโดนขู่ฆ่าจากผู้ชายที่มีมันอยู่ คิดสิคิดเข้าสิว่า มีเสียงร้องเบาๆดังมาจากหลังชั้นวางของอีก คาร์ลอตเอียงคอมองไป เห็นผู้ชายคนหนึ่งนอนขดอยู่ที่มุมห้อง เขามองไม่เห็นหน้าแต่ท่อนล่างของชายคนนั้นชุ่มไปด้วยเลือด ส่วนหมอนั่นก็เป็นศพที่สาม คาร์ลอตเอ่ยพยายามชวนคุยไปเรื่อยๆและพยายามไม่มองกล่องวัคซีน ทะเยอทะยานไม่เบานี่ ไหนบอกมาหน่อยนี่ที่ฆ่าคนอื่นเพราะมีจุดประสงค์หรือแค่ชอบ ฉันชอบฆ่าคนที่ไร้ประโยชน์เหมือนแกไง นิโคไลบอกสอดกล่องวัคซีนเก็บเข้าที่ ไหนลองบอกมาสิฉันควรปล่อยแกมีชีวิตต่อไปไหม ลองให้เหตุผลมาสักข้อ เสียงคลางดังมาอีก คาร์ลอสกวาดตามองลอดช่องว่าง และเห็นคนที่ใกล้ตายกำลังถือระเบิดไว้ในมือ เขาดึงสลักออกเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นเองที่คาร์ลอสเข้าใจแจ่มแจ้ง ชายคนนั้นคลางเพื่อกลบเสียงหยิบระเบิดและเสียงถอดสลัก ส่วนหนึ่งในใจเขานึกชื่นชมไหวพริบนั้น ชายหนุ่มเริ่มถอยหลัง โดยที่มือยังชูขึ้นสูง ระเบิดลูกนั้นเป็น RG-34 รุ่นเดียวกับในอกเสื้อของคาร์ลอส เขาอยากหนีให้พ้นรัศมีไปไกลที่สุด แนบเนียนหน่อยแนบเนียน ผมยิงปืนแม่นนะ ใจกว้างเป็นแม่น้ำด้วยขัดฟันทุกวันด้วย คาร์ลอสพูดพลางถอยพลาง ทำเหมือนกับว่ากำลังกลัวแทบตายแต่ตีปากเก่งไปอย่างนั้นเอง ข้าไปคงเสียดายแย่ นิโคลายบอกยิ้มยิ้มยื่นปืนมาข้างหน้า ป่าสักทีสิวะ ทำไม คาร์ลอสรีบถาม ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย อมยิ้มเปลี่ยนเป็นยิ้มกว้าง เป็นรอยยิ้มแบบสัตว์นักล่าซึ่งคาร์ลอสเคยเห็นระหว่างนั่งเฮลิคอปเตอร์มาที่นี่ซึ่งเหมือนกับผ่านไปนับล้านปีแล้ว เพราะฉันมีคุณสมบัติผู้นำไงล่ะ นิโคลายตอบเป็นครั้งแรกที่คาร์ลอสสังเกตเห็นความวิปริตในแววตาคู่นั้น แกรู้เท่านั้นก็พอ ตายซะ ชายหลังชั้นวางของตะโกน คาร์ลอสเห็นการเคลื่อนไหวแวบๆแล้วเขาก็กระโจนหลบไปด้านข้าง พยายามหลบไปหลังโต๊ะ เมื่อหน้าต่างแตกกระจายและ แฟ้มเอกสารและหนังสือปลิวว่อน อุปกรณ์กระเด็นโปรยปลายรอบห้องพร้อมๆกับเนื้อไม้ กระดาษและเศษเหล็ก ชั้นวางของขนาดใหญ่เอียงล้มกระแทกพื้นดังคลืน แล้วทุกอย่างก็เงียบสงบเข้าของกระจายเละเทะ คาร์ลอสลุกขึ้นนั่ง โอบแขนกดซี่โครงที่ปวดตุบๆขณะลุกขึ้นยืนกระพริบตาทีๆไล่น้ำตาซึ่งเอ่อคลอด้วยความเจ็บปวด จากนั้นคว้าปืนรีวอลเวอร์ขึ้นมาถือไว้ นิโคลายหายไปแล้วคาร์ลอสเดินฝ่าเศษซากต่างๆไปที่มุมห้อง เขาจำได้ว่ามีเสียงกระจกแตกก่อนเกิดระเบิดขึ้น ข้างนอกทั้งมืดและมีฝนพรำ แต่คาร์ลอสยังพอมองออกว่าข้างใต้นั้นมีหลังคาตึกข้างๆซึ่งอยู่เตี้ยกว่ากันแค่ชั้นเดียว คาร์ลอสกระโดดถอยหลังเมื่อกระสุนสองนัดชนเข้ากับผนังตึกห่างจากหน้าเขาไปแค่ฝ่ามือ เขาดูตัวเองที่ชะโงกหัวออกไปอย่างกับบาโบโซ วงเล็บคนโง่ สติไม่เต็มเต็ง เขาถอยหนีจากหน้าต่าง แล้วก็เห็นศพไม่เกรียมของชายที่ปาระเบิด กลาเซีย คาร์ลอสพูดเบาๆ อยากนึกคำพูดที่ดีกว่านี้ได้ แต่แล้วก็คิดได้ว่ามันไม่มีประโยชน์ ชายคนนี้ตายแล้ว เขาไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น คาร์ลอสเดินกลับไปทางเดิม พยายามครุ่นคิดว่าจะตามตัวนิโคลายให้ทันได้อย่างไร มันต้องยากมากแน่ แต่เขาไม่มีทางเลือก เขาเห็นโลหะสะท้อนแสงแวบๆจากหางตา ชะงักเท้า กระพริบตาทีๆ เผื่อว่าจะฝันไป เขาไม่อยากเชื่อสายตา แต่เมื่อหยิบมันขึ้นมา เขาก็รู้สึกเหมือนไหล่เบาหวิว ถูกปลดเปลื้องจากภาระชิ้นใหญ่ เขาช่วยจิวได้แล้ว ไอ้โรคจิตเป็นเดโค วงเล็บสารเลว นั่นทำกล่องวัคซีนตกเอาไว้ นิโคไลวิ่งฝ่าฝนไปยังทางเข้าโรงพยาบาล ไอ้หมอนั่นจะตายแน่ แค่กดปุ่มคลิกเดียวเท่านั้น ฉันเป็นคนชี้ชะตามัน ฉันจะตัดกระแสไฟ ทำให้มันติดอยู่ข้างใน เขาหัวเราะลั่น เมื่อคิดถึงหลอดทดลองยักษ์ใต้ดิน ซึ่งบรรจุฮันเตอร์รุ่นแกมมาเอาไว้ พวกมันยังอยู่ในมดลูกเทียม แต่ถ้าตัดกระแสไฟ ระบบถ่ายเทน้ำทิ้งในหลอดจะทำงาน เพื่อไม่ให้พวกมันจมน้ำตาย จะตายตอนนี้หรือจะสู้ตายฮึคาร์ลอส นิโคลายฉลาดมากที่วางแผนไว้ล่วงหน้า ตอนนี้เขาแค่ต้องกดปุ่ม 2-3 ปุ่ม แล้วคาร์ลอสจะถูกขังอยู่ในความมืด ระหว่างที่ฮันเตอร์พวกนั้นถูกปล่อยออกมา หมอนั่นอาจจะได้ตายก่อนโรงพยาบาลระเบิดด้วยซ้ำ แต่ไม่ว่ายังไง มันจะต้องตาย จิวหลับอีกแล้ว เธอไม่สบายตัวเลย รู้สึกหลอนลุ่มไปหมด คันยิบยิบ เธอไม่ฝันแล้ว ในห้วงนิทราเหมือนมีตัวอะไรกำลังคลืบคลานอยู่แทนที่ความฝัน เงาเปียกๆ หยาบกระด้าง สากระคาย ความเคลื่อนเหียนต่อสู้กับความกระหายหิว เธอกระหายเหลือเกิน ร้อนเหลือเกิน หญิงสาวพลิกตัวตะแคง พลิกตัวอีกครั้ง พยายามหาท่านอนสบายๆ ซึ่งเธอจะไม่คันอีกต่อไป มันเหมือนทุกส่วนในร่างกายคันยุบยับ ต่อเติมเงามืดในความฝันให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คาร์ลอสเจอเข็มฉีดยา ไซลิง และเบตาดินครึ่งขวด ในห้องทำงานหมอที่ชั้น3 เขาเห็นยาตัวอย่างของอัมเบร่าอีกเต็มตู้ จึงพยายามอ่านฉลากเพื่อหายาแก้ปวดอย่างอ่อน ตอนนั้นเองที่ไฟดับ บ้าเอ้ย เขาวางยาลง พยายามปรับสายตาให้เข้ากับความมืด ใช้เวลาแค่วินาทีครึ่ง เขาก็รู้ว่าต้องเป็นฝีมือนิโคลายแน่นอน และอีกวินาทีต่อมา เขาก็รู้ตัวว่าต้องรีบออกไปจากที่นี่โดยเร็ว นิโคลายคงไม่ตัดกระแสไฟแค่เพื่อแกล้งให้เขาสะดุดอะไรเล่น มันต้องมีแผน และคาร์ลอสก็ไม่ต้องการอยู่ในแผนนั้น เขาเดินอย่างระวังไปที่ระเบียง ยื่นมือไปข้างหน้าเพื่อช่วยคลำทาง เมื่อเดินไปถึงบันไดหนีไฟ ไฟสำรองสีแดงอ่อนๆของโรงพยาบาลเปิดพลึบ สว่างพอให้เห็นทาง แต่ก็ทำให้ทุกอย่างเกิดเงามืดน่ากลัว คาร์ลอสลงบันไดทีละสองขั้น นิ้วคาอยู่กับปืนไพทอนในมือ เขาพยายามไม่สนใจซี่โครงที่ร้าว เอาไว้ตอนที่ไม่รีบค่อยนอนแบบด้วยความเจ็บปวดก็ไม่สาย เขารู้วิธีออกจากที่นี่แค่สองทาง หนึ่งคือทางหน้าต่างเหมือนนิโคไลและสองคือประตูหน้า แน่นอนว่ายังมีทางออกอื่น แต่เขาไม่อยากเสียเวลาไปตามหา เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาโรงพยาบาลก็เหมือนกับเขาวงกตดีๆนี่เอง ประตูหน้าจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด คาร์ลอสหวังว่านิโคไลอาจจะนึกว่าเขาคงไม่กล้าพอที่จะออกทางนั้น เขาเพิ่งถึงช่วงต่อระหว่างชั้นที่1และ2ตอนที่ได้ยินเสียงประตูเปิดปั้งจากด้านล่าง เสียงก้องสะท้อนขึ้นมาตามปล่องบันได ทำให้เขาชะงักตัวแข็งทื่อ เสียงที่คล้ายกับเสียงหมูที่ตามมาต้องเป็นการประกาศศักดาของสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมเป็นแน่ ชายหนุ่มออกวิ่งอีกครั้ง วิ่งเร็วจนเท้าแทบไม่แตะขั้นบันได แต่ก็ยังไม่เร็วพอขณะที่กำลังกระโจนลงบันไดท่อสุดท้ายสิ่งมีชีวิตประหลาดก็โผล่มา มันรูปร่างคล้ายมนุษย์ ตัวสูงใหญ่ ผิวปกคลุมด้วยเมือกเหนียวหยดเต่งๆ ผิวของมันเป็นสีเขียวอมน้ำเงิน เมื่อดูใต้แสงไฟสีแดงจึงเหมือนกับสีดำ มือและขาใหญ่โตของมันมีพังผืดตามง่ามนิ้ว หัวกลมปากกลม มองดูเหมือนกบที่ถูกทับแบน มันอ้าปากกว้างส่งเสียงร้องดังลั่น คาร์ลอสได้ยินเสียงร้องตอบรับจากฝูงของมันอีกอย่างน้อย3เสียง ประสานกันเป็นลูกคู่จากเบื้องล่าง คาร์ลอสยิง นัดแรกโดนประตูเหล็กทำให้เกิดเสียงสะท้อนไปมาจนหูแทบหนวก เขาไม่ทันยิงนัดที่สองมันก็กระโดดเข้าใส่ ชายหนุ่มก้มหลบโดยสัญชาตญาณแล้วเหนี่ยวไกระหว่างไถลลงบันได 3 นัด 4 นัดเจาะเข้าร่างที่เหมือนกบขณะมันลอยข้ามหัวมันตายก่อนจะตกถึงพื้น เลือดสีเข้มทะลักออกจากร่างที่ยังชักกระตุก คาร์ลอสออกวิ่งก่อนที่ญาติพี่น้องของมันจะเริ่มล่ำร้องระงมไว้อาลัย พวกมันฆ่าไม่ยากแต่ถ้ามากันหลายตัวเขาก็ไม่อยากเสี่ยง เขาวิ่งเข้าสู่โถงต้อนรับและปิดประตูตามหลัง มันต้องใช้กุญแจล็อกเขาจึงมองหาอย่างอื่นมาใช้ขวางประตูแต่กลับเห็นแสงไฟกระพริบสีขาวบนกล่องเล็กๆซึ่งติดไว้กับเสา เป็นแสงจากนาฬิกานับถอยหลังบนระเบิด คาร์ลอสพยายามคิดว่ามันจะเป็นอย่างอื่นได้ไหมแต่ก็คิดไม่ออกรู้เพียงแค่ว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นตอนที่เขาเข้ามา และมันเป็นระเบิดซึ่งนิโคลายเป็นคนเอามาวาง ทันใดนั้นเจ้าปีศาจกบก็เป็นแค่เรื่องกระจิบยิบย่อยไปในทันที สมองเขาโล่งอย่างน่าแปลกระหว่างวิ่งตัดโถงรับรอง ในหัวมีเพียงความตื่นกลัวจนไม่เหลืออะไรอื่นอีก มันผลักดันให้เขาวิ่งเร็วกว่าเดิม ไม่เสียเวลาคิดอะไรทั้งสิ้น เขาสะดุดโซฟาพังๆแต่ไม่รับรู้ด้วยซ้ำว่าได้ล้มหรือบาดเจ็บไหมเขาวิ่งเร็วเกินไป ในสายตาเห็นแต่เพียงกระจกประตูหน้า ผ่านประตูถนนซีเมนต์สีดำวาววับลอยผ่านไปใต้เท้า ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยเหงื่อและหยาดฝน รถซึ่งถูกจอดทิ้งละเกะละกะ สะท้อนแสงไฟเหมือนอัญมณีหลากสี หัวใจเขาเต้นระรัวเป็นตีกลอง แรงระเบิดนั้นมหาศาลจนเหมือนแก้วหูเขาไม่อาจได้ยินเสียงทั้งหมดเป็นเสียงคาบูม ซึ่งมาพร้อมแรงสั่นสะเทือน ร่างถูกดันปลิวขึ้นมาเหมือนใบไม้ในพายุ ฟ้าดินเชื่อมเป็นผืนเดียวกันจนแยกไม่ออก เขากลิ้งหลุนๆอยู่บนพื้นเปียก หมุนตัวครั้งแล้วครั้งเล่า จนมาหยุดอยู่หน้าหัวก๊อกดับเพลิง สีข้างเขาเจ็บจนหน้าแทบมืด ในปากได้รสเค็มปลากๆของเลือดกำเดา ห่างไปราวหนึ่งช่วงตึก โรงพยาบาลเหลือเพียงแค่เศษซากไหม้ไฟ ชิ้นส่วนยังคงลอยโปรยปลายมาจากฟ้าตกลงทุบพื้นเหมือนฝนลูกเห็บสุดแสนอันตราย บางชิ้นส่วนติดไฟ บางส่วนย่อยสลายกลายเป็นผุยผง ฝุ่นผงเริ่มจับตัวและเปลี่ยนเป็นน้ำโคลน เมื่อท้องฟ้ายังปล่อยน้ำลงมาชำระทุกสิ่ง จิว คาร์ลอตยันตัวลุกขึ้นแล้วเดินกระเพลกกลับไปที่หอนาฬิกา นิโคลายเพิ่งรู้ตัวว่าทำตัวอย่างวัคซีนหายเอาตอนที่กำลังวิ่งหนีให้ไกลจากโรงพยาบาล ตอนนั้นเหลือเวลาเพียง1 นาทีที่นั่นก็จะถูกระเบิดวินาศสันตโล มันสายไปแล้วเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องวิ่งต่อไป เขาจึงวิ่ง ในตอนที่โรงพยาบาลระเบิดเขากำลังเดินพล่านอยู่ห่างออกไปราว3ชั่วตึก โมโหจนหัวหมุนจนไม่ทันสังเกตว่าเขาร้องออกมามันกำลังเจ็บปวดจริงๆไม่รู้ตัวว่าขบกรามแน่นจนฟันร้าวไป2ซี่ หลังผ่านไปพักใหญ่เขาจึงนึกขึ้นได้ว่ายังต้องฆ่าคนอีก2 คน เขาจึงเริ่มสงบลง การฆ่าคนระบายอารมณ์เป็นเรื่องที่ทำแล้วมีประโยชน์เก็บกดไว้มันจะไม่ดีต่อสุขภาพ จุดประสงค์หลักของเขาคือโครงการวัดด็อก เรื่องวัคซีนเป็นแค่ของแถมของกำนัล ดังนั้นถ้าจะนับกันจริงๆต้องไม่ถือว่าเขาขาดทุนอะไรเลย นิโคลายบอกตัวเองอย่างนั้นย้ำๆระหว่างทางไปกำจัดเดวิดจาง มันทำให้เขาสบายใจขึ้น แต่สิ่งที่ดีกว่าคือเขาเพิ่งจำได้ว่าลับมีดล่าเนื้อมาอย่างดีก่อนเข้าแลกคูณ จางคงนึกขอบคุณเขาในจุดนั้น